นะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
คนมาก
พมมาจโลกาธิปติสัมปติ อาตัญชลีอันติวรังอายะตถา สันติตาสัทธาปรัชชะปัจจติกา เอเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปัจจัง
รับต่อไปพระเจ้าประสงค์มาติกา นายังวุฒาสะภะคะวะโตปุปปะกรมะกรังกโลมาเส
นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมากุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา สุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนา ยสัมปยุตตาธัมมา ทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมา วิปากธรรมาวิปากธรรมะธรรมาเนววิปากนาวิปากธรรมะธรรมา อุปาทินุปาดานิยาธรรมาอนุปาทินุปาดานิยาธรรมาอนุปาทินานุปาดานิยาธรรมา สังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมา
สังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมา
สาวิตกสวิจาราธรรมาวิตกวิจารามัตตาธรรมาวิตกวิจาราธรรมา ปิติสหคตาธรรมาสุขสหคตาธรรมาอุเบกขาสหคตาธรรมา ทาสเนนะปะหะตปะธรรมาภาวนายปะหะตปะธรรมาเนวทัสเนนะนะภาวนายปะหะตปะธรรมา ทาสเนนะปะหะตปะเหตุกาธรรมาภาวนายปะหะตปะเหตุกาธรรมาเนวทัสเนนะนะภาวนายปะหะตปะเหตุกาธรรมา อาจยาคามิโนธรรมาปัจจยาคามิโนธรรมาเนปัจจยาคามิโนนาปัจจยาคามิโนธรรมา เสขาธรรมาเสขาธรรมาเนวเสขานาเสขาธรรมา ปาริตาธรรมามหากตาธรรมาปมานาธรรมา ปาริตารมณธรรมามหากตารมณธรรมาปมานาธรรมนาธรรมา วินาธรรมามัชฌิมาธรรมาปณิตาธรรมา วิชาตานิยตาธรรมาสัมมาตานิยตาธรรมาอริยตาธรรมา มาคารมณธรรมามาคาเหตุกาธรรมามาคาติปฏิโนธรรมา อุปนาธรรมาอนุปนาธรรมาอุปาทิโนธรรมา อาทิตาธรรมาอนาคตาธรรมาปัจจุบันธรรมา อาทิตารมณธรรมาอนาคตารมณธรรมาปัจจุบันรมณธรรมา อาจาตธรรมาปหิตาธรรมาอาจาตปหิตาธรรมา อาจาตารมณธรรมาปหิตารมณธรรมาอาจาตปหิตารมณธรรมา อานิทัสสนาสัพปฏิฆาธรรมาอานิทัสสนาสัพปฏิฆาธรรมาอานิทัสสนาปฏิฆาธรรมา
เหตุปัจจโย
อารัมมณปัจจโย อาธิปติปัจจโย อนันตระปัจจโย สมนันตระปัจจโย สหชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย นิสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโย ปัจฉาชาตปัจจโย อาเสวนาปัจจโย กัมมปัจจโย วิปากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทรียปัจจโย ฌานปัจจโย มัคคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย อาทิปัจจโย นัตถิปัจจโย วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย
อนิจจาวตสังขารา
อุปาทวยธรรมิโน โอปจิตวานิรุชันติเตสังโฆปัสสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามาริสุจามาริสเร ตาเทวหังมาริสามิ นาทิเมเอตสังสโย
ขาสักสกุลแปร
สังขารคือร่างกายจิตใจของเราไม่เที่ยงหนอ อุปาทวายธรรมิโน มีสภาวะอันบังเกิดแล้วกลายเป็นของม้อยร้างของมันอย่างนั้นเอง โอ ตายแล้ว นิโรชันติ ย่อมดับไป เอสังโวปาสโมสุโข ความที่ระงับดับเสียซึ่งสังขารทั้งหลายเหล่านั้นเป็นความสุขอันใหญ่ ยิ่งกว่าความสุขทั้งปวง สัพเพสัตตา อันว่าสัตว์ทั้งหลาย มาลันติยา สัตว์ที่ตายอยู่เดี๋ยวนี้ มาริสุจามาริสเร สัตว์ที่ตายดับไปเดี๋ยวนี้ด้วยที่จะตายต่อไปข้างหน้าก็มี ตาเทวหังมาริสามิ ตัวเราก็จะตายดับไปเช่นนั้นเหมือนกันนั่นแหละ นาทิเม กสังสโย ความสงสัยในความตายนั้นไม่มีแก่เรา เหตุนั้นเราทั้งหลายจงเร่งขวนขวายก่อสร้างการกุศลสวดมนต์ไหว้พระ บำเพ็ญทานศีลภาวนา เอาเป็นที่พึ่งของตนเสียให้ได้ในเมื่อยังมีชีวิตอยู่นี้เถิด อย่าทันให้ความตายมาถึง ถ้าความตายมาถึงเข้าแล้วจะเสียที ที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนานี้ทีเดียว
อืม
อืม แล้วสวัสด
ที่สอง
คนอ้วนเรียนสวัสด
เอิ้นง่ายๆ
ก็เรียกง่าย
แต่เราบ่มักชื่อนี้
อืม
เราอยากมักชื่อ
แท้จริงคือสวัสด เป็นแปลงแปลงได้เป็นสองคำสวัสดสวัสด เสวยสวัสด
อืม
ก็ถึงพิมพ์ก็ตามกำหนด ว่าไว้ตั้งวันตัว
ครับผม
มาเล่าเป็นนั่งไหนไปก็ว่าวันที่หก ที่วันธรรมดาก็ ช่วงหนึ่งทุ่ม ช่วงหกโมง ช่วงหกโมงซาแล้วจากคุณก็มาพี่ เราตั้งคุณประโยชน์เวลาสี่กว่า
เอา เอาหกโมงเอาหกโมงหรือทุ่มหนึ่ง
สี่โมงครึ่ง หกโมง ทุ่มหนึ่งสิเด็กลำบากไปมาสะดวกกับช่วง นี่ละหกโมง เดี๋ยวแก ไปทำหรือมาติกาบางสกุลตามประเภทนี้ย่ำบ่แรง ถูกแรงถูกแรงไปจนหอดมือ ปวงศพคนแล้ว ปวงศพก็ลงไปก็ว่าเวลาไป หนึ่งโมง ช่วงเที่ยงก็เขามากอบพิธีประกอบพิธีแล้ว ประชุมเพิ่งแท้ก็จะเป็นนั่นละ บ่ายหนึ่งโมง ที่ไปเฮ็ดให้เพิ่นสร้างคุณ เพิ่นสิเฮ็ดเวลาเท่าใดพระท่านรู้จักกันเพิ่นเฮ็ดเวลา ช่วงบ่ายช่วงหยังก็สิออกมาตะเว้น อันเฮ็ดเวลาช่วงแลงก็สิตีออก สิแลงออกมาที่ห้า วัดสมเด็จพระสังฆราช ก็ไปดีอยู่หรอก ก็เตือนแล้วตั้งว่านนี่ไปก็ไปบ่ไปก็ เฝ้าเศร้าก็พวกลูกยางเนี่ย ถ้าลูกใต้สิหนีก็บ่ให้หนี พวกที่เอาไปหาหมอก็บ่ได้เอาไป ถ้าเราบอกบ่ได้เราคงจักไว้ใน ลูกใต้ว่าสิไปบ่ให้ไป มันจะบ่อยากไปก็ก้อขาแล้วก็ก้อขา ว่าสิไปโรงพยาบาลสิบ่ไปก็ บ่กระดุกกระดิกแต่ว่าให้ก้อก็บ่ก้อก็แปลว่าเราว่าอยากไป ถึงเวลาย่านลำบากลำบนเป็นตัว เอาไปใส่ก็คือเก่าหรอกเขาก็สิวานตัวมาถึงบอนมักใจชอบใจ ถือใจชอบใจแล้ว พอดีพอควรแล้วว่าให้ลำบากผู้อื่นอีกแล้ว ลักษณะของสัญชาตญาณของใจเด้ ว่าอยากให้คนผู้อื่นลำบากลำบนนี่ ถึงว่าจังไหนถึงเวลาที่พาละ ว่าละสุดท้ายแล้วไปแล้วก็สิลำบากอย่างหรอก มิแต่เตรียมตัวแล้วตามคำประลบของหลวงปู่ เตรียมตัวก่อนไปเตรียมตัวก่อนตาย สัญชาตญาณของใจรู้ว่าตนเองสิได้ไปก็จะเตรียมตัวส่วนตัวโดยเฉพาะผู้ฝึกหัด ไว้ประจำ จึงได้ย้ำไว้ฝึกหัดไว้ประจำสำหรับมีชีวิตอยู่ นะขันบ่เฮ็ดช่วงระยะมีชีวิตอยู่ให้ไปย่ำใด เพราะว่าพระพุทธเจ้ามันบ่ได้สอนให้คนตายได้ไป นั่งสมาธิภาวนาเด้ รับกรรมไปแล้วเด้ช่วงนั้น หมดร่างกายเราต้องอาร่างกายกับใจอาศัยซึ่งกันและกัน ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวเพราะฉะนั้น ค่านิยมของทั้งคนทั้งโลกนี่ <coughs> ให้ใจเป็น บ่าว กายเป็นนายเห็นได้เลย กายเป็นนายตัวมีแต่สังขารร่างกาย อยากเฮ็ดนั่นอยากเฮ็ดนี่อยากทำนั่นอยากทำนี่อยากกินนั่นอยากกินนี่อยากมีนั่นอยากมีนี่ กระตกกายตัวบัดนี้ใส่ไปหาถึงตัวใส่ใจปรุงแต่งแสวงหา ให้เป็นนึกคิดปรุงแต่งแสวงหา มันก็คือธรรมของพระเจ้า พระพุทธเจ้าใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ให้ใจไปหามา พา ใจไปสู่คุณงามความดีพาใจไปสู่ศีลสู่ธรรมก็คือกายเด้กายกับใจอาศัยซึ่งกันและกัน นั่นก็มีแต่ใจเฮ็ดบ่ได้ นะ มีแต่ใจล้วนๆเฮ็ดบ่ได้เด้ต้องอาศัยอาศัยซึ่งกันนี่เพราะเป็นเครื่องรับ รับผิดชอบกัน เครื่องทดสอบของใจ นะที่จะแยกจากกันได้บ่ ตามเหตุผลของพระเจ้าเพิ่นจะว่ากายกับใจอาศัยซึ่งกันและกัน แต่พระท่านก็ว่าปฏิบัติทางใจแล้วก็บ่ต้องมาเกิดปฏิบัติทางใจไปเลยยังสิง่ายตัว แต่มันเป็นไปบ่ได้เด้บ่ เพราะพร้อมด้วยองค์ต้องพร้อมด้วยองค์ประกอบคือกายกับใจเป็นตนเป็นตัวเป็นรูปเป็นกายเป็นหญิงเป็นชายแล้วนะ ก็นั่นได้คำของพระเจ้าที่ถูกต้อง เหมือนว่าเอาตั้งใจปฏิบัติไปเลยผมก็โอ้ยก็บ่ได้เฮ็ดยากแล้ว ก็ปฏิบัติไปเลยแต่มันก็บ่สมเหตุผลบัด เพิ่นก็จังให้ให้มาบำเพ็ญร่วมกายกับใจใจเป็นนายกายเป็นบ่าวมาสมมุติให้ ใจตัวนี้มาบังคับสังขารร่างกายเป็นบ่าวพาหาอันใดบัดเอาแล้วแต่ผู้ที่มีสติปัญญาศรัทธาความเพียรผู้ที่บัด สิมาบังคับกายไปเฮ็ดหยังพาเฮ็ดหยังพาทำบาปหรือพาทำบุญ คนได้จังสิส่งผลไปได้ แต่ว่าถ้าใจเอาใจจริงอยู่แต่ว่าต้องได้ฝึกหัดได้ พากายไปดูไปเห็นไปรู้ นั่น ไม่ไปตั้งใจไปเห็นผู้ใดจะไปเชื่อบัดไม่ตั้งใจไปเฮ็ด ปฏิบัติปฏิใจไปเลยปฏิบัติใจไปเลยเนี่ยโอ้ยบ่เห็นการเฮ็ดการทำผู้ใดจะไปเชื่อเนาะนั่น มีโต้แย้งแล้วแต่วันเฮ็ดตามของพระเจ้านี่บ่มีโต้แย้งได้ เฮ้ฉันบำเพ็ญอยู่ดินั่งอยู่ดิปฏิบัติอยู่ดิ ถือศีลถือธรรมอยู่ นั่น อันที่ว่าเรื่องเถียงกันเด่น คัดค้านบ่ได้อุ้ยบ่ได้สิมาคัดค้านคำของพระเจ้าไปได้แล้ว นั่นเหตุผลของพระเจ้าเพราะคนว่างถูกต้องไปหมด นี่ฉันใดก็ดีละ เราได้มาพึ่งพระอาศัยพระออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องครอบครัว ได้มารู้จักปฏิปทาของผู้ที่เตรียมตัวก่อนไป นี่เป็นเพื่อหอนต้อนรับผู้ยังมีชีวิตอยู่ เห็นว่าท่านว่าเราบ่ได้มาบ่ได้มาไปก็บ่ไปกันบ่ได้เข้าวัดซะก่อน สิเอาตามภาษาใจเลย แล้วตั้งแต่เล่ากับเห็นแต่ไหนก็พูดก็ว่าท่านไปก็ถอดก็บ่ไปก็ต้องมาถึงวัดซะก่อนนะ เมื่อได้กราบไหว้พระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ได้ทำพิธีให้พูด บอกทางเดินอีกเสริมทางเดินเข้าไปอีกก็ไปทางง่ายตัว นี่นี่แปลว่าถูกต้องตามคำของพระเจ้าถึงเวลาอันควรของสังขารเนี่ย บังคับไว้บ่ได้หรอก ยาที่ไหนกันว่าเศร้าแล้วก็ยังอยู่ นิตยาของพระเจ้าเนี่ย อันนี้เตรียมตัวเราก็เลยเข้าได้ง่าย คือเข้าเข้าเคยไปหันไปหนีกันแล้ว มันเคยไปแล้วก็ต้องไปง่ายแต่ว่า เป็นเพราะว่าผู้ว่าเคยไปจูงไปไหนก็บ่ไปแล้วไปบ่ถึงทางใจเด้ จึงได้สอนคำหลวงปู่ใหญ่ให้เตรียมตัวก่อนตายเตรียมตัวก่อนตาย แต่เอาอะไรไปด้วยก่อนที่เราจะเดินทางต่อไป นั่นแหละให้เข้าใจจุดนี้ พิธีกรรมทางศาสนาก็บ่ยุ่งยาก โดยเฉพาะการนี่แหละ ในทางแห่ง ค่านิยมหรือความสะดวก นั่นอันตั้งประเทศอินเดียมันก็อาศัยไว้อย่างนี้ประเทศอินเดียบ่ได้เอาไว้โดน เจ้าว่าตายแล้วก็ใช้รถ จ้างรถสำล้อ ก็ฟื้นรถหนึ่ง พักวักพักวักไปก็ ก็ว่าหันแล้วหอดกองไฟหอมหอมอยู่บ่หมอดจักเสียกองไฟอยู่ประเทศอินเดียน่ะ ผู้นี้ไปก็เอาไปใส่ไว้เพื่อนโดนหนึ่งติ่มต่อไป เพราะฉะนั้นไม่บ่ไม่ก็ตามกันปีพุทธที่สองเข้าไป เขี่ยลงแม่น้ำอยู่ลุ่มแม่น้ำเด้ สมมติที่ผู้ได้ไปประเทศอินเดียเกิดเจ้าก็จังพาไปเบิ่งอยู่เลย เป็นชุมนุมกันสถานที่ชุมนุมกันไม่เผาไฟหอมหอมหอมด้วย ที่นี่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้พระภิกษุสงฆ์ไปมหาบังสกุลก็คือซักน้ำศพบ่ได้ห่วงเอาคือคนบ้านเฮาเด้ เห็นว่า มอบให้พระ สงฆ์คน ซักบังสกุลแล้วแปลว่าให้พระสงฆ์หมดแล้วเด้เพิ่นสิเรียกเอาหยังได้หมด นั่นเพราะว่าได้มอบศพให้พระเจ้าพระสงฆ์ไปแล้ว แต่ว่าเฮาบ่ได้เอาผ้าดีๆไปเช็ดเท้าตะก้อนก็บ่ได้ มอบให้ผู้ตายเดี๋ยวผมจะซื้อมาให้ไหมดอกเพิ่นว่าตัวนั่น ซื้อได้แต่มันบ่ได้ในสงฆ์หลาย พระบ่ได้ปลงธรรมสังเวช พระบ่ได้ปลงอสุภะ พระบ่ได้เฮ็ดกิจกรรมของหน้าที่ของบังสกุลมหาบังสกุลคือพิจารณาศิลากซากศพ ผ้าห่อผ่าห่อซากศพ โดยเฉพาะผู้มีกินและหลายอย่างดีก็ได้ไปซักรู้ๆไหมนั่นเป็นเรียกว่าผ้ามหาบังสกุลมีอานิสงส์เด้ เพราะเอาไปถิ่มเท่านั้นเลย ผู้เอาไปถิ่มก็หนีแล้วก็พระก็ไปซักเอาสั่นตัวไปเอาอย่างได้หมดแล้ว นั่นแหละความเป็นความหมายของพระพุทธเจ้าคำว่าให้พระสงฆ์แสวงหาผ้าบังสกุลจากศพแหละ มันเป็นอุทาหรณ์สำหรับที่มาสอนจิตสอนใจ เฮานุ่งเฮาใส่กระโตศพคือกัน ผู้นั้นบ่มีลม ผู้ที่ไปแล้วนั่นเป็นเสลากซากศพนี่บดบูดเน่าเผาถิ่ม อ่าแต่คนในโลกมัน ว่าถ้ามีพิธีแนวนั้นแนวนี้ ยึดถือบูดเน่าเหม็นสร้างความรังเกียจขึ้นมาในใจนั่นแล้ว จะไปสังเกตแล้วก็ย่ำยังมีชีวิตอยู่ว่าหักกันหอมกันหมดชีวิตแล้วไปไปตายเป็นผีหนีเป็นเพลินจะมาใกล้กันเด้อ ตัดขาดออกจากกันทำตัว คนโบราณโบราณจึงเห็นคักแล้ว แม้อ่องน้ำอ่องน้ำบกถึงอึดตะกอนขวมอ่องน้ำทิม บันไดตะกอนเฮี้ยนขึ้นเฮี้ยนขึ้นซ่านก็ใส่บันไดหลายขันนี่ นั่นเงือกบันไดอีกกดบันไดอีกมันตัว ว่าตัดขาดจากศพเนี่ย มันพระท่านย่านมาขัวเฮี้ยนขัวซ่าน ย่านกลับขึ้นมาอีก ความประเพณีค่านิยมของคนแตกต่างกันไป ผู้เหตุผลของพระพุทธเจ้าก็ได้หรอก นั่นแหละพอดีพองามแล้วแต่จะเหตุจังใดหมดซากหมดศพแล้ว หมดลมหายใจแล้วเหตุหนังก็บ่เจ็บบ่ปวดแล้ว อันนี้คือการละได้แล้วก็ไปดีทั้งสุขแล้วญาติพี่น้องออกตนญาติโยม ไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใยแล้วด้วยอำนาจบุญกุศลออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องได้ทำพิธี กติกาเขาเหียเขา นั่นไว้แล้วก็ เก็บไว้ทำไว้สวดไปตามกำหนดการที่เฮาจะเข้าประชุมพ้องเมื่อใดนี่ นี่เป็นปฏิความเพียงย่างหนากันแล้วก็เป็นการสามัคคีกันบุญกุศลที่พวกเฮาได้เฮ็ดได้ทำบุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็จงมาร่วมกันจงปกป้องปกปักรักษาออกตนในท่านลูกหลานญาติพี่น้องตลอดผู้ล่วงลับดับขันไปแล้วจงทราบโดยญาตินวิถีรับกองบุญกุศลจากญาติพี่น้องลูกหลานที่อุทิศให้แล้วจงไปสู่สุคติจงไปสู่สุคติสมดังความมุ่งมา่ปรารถนา ความสุขความเจริญชั่วกาลนานเถิด ยะถาวาลิวหาปุราปริปุเรนติสากลังเอวเมวะโตตินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนราโสยะธามณิโชติราโสยะธา
สัพพิ
ติโย วิวัจจันตุสัพพะโลโก วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี เต อายุโกภวะ ปิวันทนาเส เลสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง อา ลังยัญญาโกดาขินาเดนา
สังฆ
มิสุปฏิติตา อิกาตังตายาสาธานาโสภะคะปติ โส ยาติธัมโมจายังนิทัสสิโต เอตานะปุญญายกตาอุลาลา ปาลัญญาเวโกนามโนปรินังโอเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปคันติภวะโตสาปมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต อืม มีวันครึ่งผา นั่นบ่ล่ะผาขาวดำสีตะเกา มีมัน อืม
กำลังเฮ็ดอยู่
ก็จังว่าน่ะเฮ็ดไว้ซะตัว แล้วก็พวกหาอุปกรณ์มาเฮ็ดนี่ก็เตรียมอันนี้ไว้ซะเฮ็ดนั่นก็เป็นว่าเฮ็ดเอาถิ่มนี่เฮ็ดไว้เพื่อหาผู้เลื่อน เฮ็ดแบบ ถอดออก คือแบบใดก็เฮ็ดวางแผนไว้เอาตัว ปัญหาได้ตกลงแต่การก็สิ ประดับไปคือกันติดใส่ม่านไว้คือกันนะ ว่าได้เฮ็ดแนวอื่นหลายมันประดับไฟประดับ ม่านเปิดปิดทันละ เอาผายังกันทั้งสามด้านทั้งด้านหน้าก็เป็น คนปิดม่านเป็นห้องไว้พิเศษนะ ก็แต่งกันทัศนะเฮ็ดกันเลย อ้าวไหว้พระอรหัง
สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ที่ไปไอ้ บอกพวกบ้านหนองแดง นะกำนัน มา สากันเรื่องปลูกพวกไม้
ครับโอกาสก็ต้อง นี่ เอาใหม่หรือเอาเหล็กเหล็ก